นี่หลักการของการที่เราจะรักษาใจให้เป็นกุศลได้เนี่ย มันมีเหตุมีปัจจัยเหมือนกันนะโยม อาตมาเคยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ โยนิโสมนสิการโยมเคยได้ยินใช่ไหม ครั้งก่อนอาตมาก็เคยพูดที่วัดเขาสนามชัย เรื่องของการวางใจเป็น สิ่งตรงเนี้ย โยมว่ามันเกิดได้ด้วยเหตุปัจจัยอะไร บุคคลที่จะมีโยนิโสมนสิการคือใส่ใจในอารมณ์ที่เป็นปัจจัยให้เกิดกุศล เขาใส่ใจยังไงแล้วอะไรเป็นเหตุให้เขาใส่ใจถูก แล้วเกิดกุศลได้ ตรงนี้น่าศึกษาโยม น่าศึกษา ในพระสูตรสูตรหนึ่งท่านแสดงเรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นไปของธรรมะ คืออาหารของธรรมะแล้วอาหารของสิ่งที่เป็นฝ่ายตรงข้าม อาตมาจะยกในส่วนของที่เป็นกุศลก็แล้วกันเพื่อจะได้ให้เห็นได้ง่าย นะ คนเราจะมีศรัทธาเนี่ย โยมว่ามันเกิดจากอะไร โยมพอจะบอกได้ไหมโยมแอด ศรัทธาเกิดได้เพราะอะไร มีอะไรเป็นอาหารนะศรัทธาถึงเกิดขึ้นแล้วก็มีกำลัง ถูกต้องนะ การฟังธรรมเนี่ยแหละเป็นอาหารของศรัทธา ศรัทธาในที่นี้คือความเลื่อมใสความเชื่อในเหตุและผล ความเชื่อเลื่อมใสใน คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น นะอันนี้คือเป็นเหตุคือเป็นอาหารของศรัทธาเลย นั่นในอวิชชาสูตรท่านก็แสดงไว้นะ แต่มาแต่เอามาพูดมาก่อนเผื่อโยมจะได้คิดไง แล้วเมื่อมีศรัทธาแล้ว ศรัทธาก็เป็นอาหารของอะไรอีก จะเป็นอาหารของโยนิโสมนสิการ ใช่ไหมถ้าเรามีศรัทธาความเลื่อมใสการที่เราจะวางใจถูก การที่เราจะมีความแยบคายในการทำกุศล ก็จะเกิดขึ้นได้โดยอาศัยการฟังไปเป็นพื้นก่อน แล้วก็มีศรัทธาที่จะเชื่อมั่นในการทำกุศล ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีหรือการเจริญภาวนาก็ดี มีเหตุมีปัจจัยมาแบบนี้ ความที่เราจะมีความแยบคาย ในการทำกิจต่างๆหรือการวางใจที่ไม่ให้เกิดการแทรกแซงของอกุศล ในระหว่างที่ทำกุศลอยู่เนี่ย สามารถจะทำให้สิ่งต่างๆที่มาแทรกแซงเนี่ยบรรเทา เบาบางไปได้ เพราะนั้นตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ทีนี้เราจะให้ศรัทธาก็ดีโยนิโสมนสิการก็ดีเนี่ย มีกำลังขึ้นมาด้วยอาศัยอะไรล่ะ ท่านบอกไว้ว่าเหตุให้เกิดสัมมาทิฏฐิ คือการ เห็นถูกต้องถูกตรง ปะละโตจักโคโสโยนิโสจะมนสิกาโรก็คือ การ ได้ฟัง จากบุคคล ที่เป็นกัลยาณมิตรเรียกว่าปะละโตโคสะ เมื่อมีปะละโตโคสะแล้ว ก็จะเกิดอะไรขึ้น โยนิโสมนสิการะคือการใส่ใจถูก ใส่ใจถูกโดยถูกอุบายด้วย การใส่ใจถูก นะการใส่ใจถูกคือใส่ใจอะไร ใส่ใจแล้วเกิดความรู้สึกที่เป็นกุศลขึ้นอันนี้เรียกว่าใส่ใจถูกอุบาย บางคนใส่ใจไม่ถูก มันก็เกิดอกุศลขึ้นได้ในเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละ ตรงเนี้ยสำคัญนะโยม แล้วสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับจิตใจของเราเกิดการแทรกแซงจิตใจของเราเนี่ย ก็เพราะเราใส่ใจไม่ถูกเนี่ยแหละ จึงเกิดอกุศลจิตขึ้นจึงเกิดอกุศลกรรมตามมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็เป็นเหตุให้วังวนของกุศลอกุศลเนี่ย วนไปวนมาแบบเนี้ย นะไม่รู้จักจบจากสิ้นเลยเพราะว่ามันเกิดการใส่ใจถูกกับไม่ถูกขึ้นมา แบบนี้ ทีนี้การใส่ใจถูกเนี่ยมันก็ต้องมีอาศัยปัจจัยคือการได้ยินได้ฟัง แต่ฟังยังไงล่ะ บางคนฟังแล้วแต่ใส่ใจไม่ถูกก็ได้ ฟังแล้วใส่ใจถูกก็มี ในเรื่องเดียวๆกันเนี่ยแหละ มันก็แปลกได้ตรงเนี้ย เพราะนั้นบางทีการฟังแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย นะก็มีส่วน มีปัจจัยเหมือนกันการฟังบ่อยๆนะจึงสำคัญอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้เกิด การมนสิการได้ถูกต้อง ได้ดีขึ้นได้แยบคายขึ้น อย่างโยมมาทำกุศลแต่ละครั้งแต่ละครั้งได้ยิน อานิสงส์ของการบูชาแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ที่เราฟังแต่ละครั้งเนี่ยโยมคิดว่าศรัทธามันจะลดลงหรือจะเพิ่มขึ้นกันแน่ เพิ่มขึ้นนะ ที่เพิ่มเพราะอะไรเพราะว่าได้ฟังบ่อยไง ฟังบ่อยๆใส่ใจบ่อยๆมนสิการบ่อยๆกุศลมันก็เลยมีพลังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นอัญญมัญญะกันด้วยนะ เมื่อกุศลเจริญขึ้นดีแล้วก็เป็นปัจจัยให้โยนิโสมีกำลังในการที่จะใส่ใจถูกได้บ่อยๆเมื่อใส่ใจบ่อยๆกุศลก็เกิดได้บ่อยๆ กุศลเกิดบ่อยโยนิโสมนสิการก็เกิดบ่อยกันอย่างนี้แหละโยม แต่ถ้าเราไม่มีการได้ยินได้ฟังธรรมมาก่อนหรือว่าฟังธรรมมาน้อยเนี่ย โอกาสที่เราจะใส่ใจถูก พิจารณาถูกเข้าใจถูกเนี่ย ยากไหม ก็ยากนะ